คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชนต่ำกว่า สิบแปด ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่ผมสาระหรือว่าทุนหนึ่งร้อยนะสี่สิบห้าเทอร์โบไปเลยแล้วกันท่านผู้ชม combo หนึ่งมาเจ็ดสิบห้าตามด้วย combo ที่สองโล่ห้าช่องครับผมสองร้อยยี่สิบห้าเอาเรื่องจริงตามด้วย combo ที่สามลุ้น combo ที่สี่เป็นโล่ช่องสามโอ้โหไม่มาท่านผู้ชมกดครั้งแรกของเราก็ได้มาสามร้อยสามสิบนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบนาทีนะมาดูว่าทุนร้อยหนึ่งของเราจะบวกตาม concept หรือเปล่า concept ของเราคือ หนึ่งพัน นะท่านผู้ชมตอนนี้เราบวกมาสองร้อยกว่าบาทละ โอเค combo หนึ่งลุ้นโล่ช่องแรกโอ้โหเป็นองุ่นได้มาโล่ช่องแรกจะเป็นโล่ห้าช่องโล่มาโอ้โหเป็นขวานท่านผู้ชมน่าเสียดายว่ะถ้าเป็นโล่จะสวยเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคไปต่อเลยแล้วกัน โอ้โหหมุนติ้วเลย combo หนึ่งมาลุ้น combo สองครับผมไม่มาว่ะท่านผู้ชมโอ้โหถ้าเป็นมงกุฎสองช่องนะ combo หนึ่งมาลุ้น combo สองเป็นแจกันโอ้โหถ้าเป็นแจกันช่องสามและองุ่นช่องแรกนะจะสวยเลย combo หนึ่งมาสี่สิบห้าโอ้โห combo สองไม่มาถ้าเป็นโล่ลงมาก่อนจะเป็นแจกันด้วยนะครับโอเคผมขอเป็นเจ็ดสิบห้าเลย วัดใจไปนิดนึง combo หนึ่งมาห้าสิบ ตามด้วย combo ที่สองยี่สิบห้านะครับเท่าทุน ลุ้น combo สามยากเลยโอ้โหขาดมงกุฎช่องเดียวทำไมไม่เป็นมงกุฎวะ ยึดลูกไปต่อเลยแล้วกัน มา combo หนึ่งลุ้น combo สองเป็นองุ่นช่องแรกสวยงามลุ้น combo ที่สามค่อนข้างยากนิดนึงว่ามันติดขวานนะท่านผู้ชม อืม ได้มาหนึ่งร้อยนะครับไปต่อเลยแล้วกันนะครับ concept ของเราอยู่ที่หนึ่งพันนะโอ้โหไม่เข้าหนึ่งครั้ง โอเค combo หนึ่งตามด้วย combo ที่สองลุ้น combo ที่สามเป็นองุ่นช่องสองหรือโล่ช่องสามนะไม่มาสักอย่างนะเว้ยท่านผู้ชมโอ้โหดันเป็นหน้านักรบเฉยเลยเหลือร้อยหกสิบเฉยจากสามร้อยของเรา combo หนึ่งลุ้น combo สองโอเค สามร้อยลุ้น combo สามเป็นโล่โอ้โหไม่มาท่านผู้ชม แต่กี้ได้เป็นแจกันห้าช่องสองแถวนะโอ้โหถ้าวายมาอยู่ช่องที่สามจะสวยมากเลย ไหวไหมยังไง combo หนึ่งมาลุ้น combo สองเออลุ้น combo ที่สามเป็นมงกุฎช่องที่สามได้นะท่านผู้ชมไม่มามาได้มาหนึ่งร้อยนะครับตอนนี้ก็บวกมาครึ่ง concept ของเราแล้ว concept ของเราคือหนึ่งพันนะครับท่านผู้ชมถึงหนึ่งพันคือเลิกนะครับ หาตังค่ากับข้าวยามเที่ยงโอ้โหขาดแจกันขาดมงกุฎเอ้ยขาดองุ่นช่องเดียวกับแจกันช่องเดียวไม่เข้าสองครั้งเลยว่ะท่านผู้ชม โอเค combo หนึ่งตามด้วย combo ที่สองแจกันสวยงามโอ้โห ลุ้น combo สามยากนิดนึงท่านผู้ชมมันติดสิงโตนะไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าไม่ใช่สิงโตอาจจะเป็น combo สามนะยังอยู่ที่สามร้อยนะโอ้โหท่านผู้ชมไม่ไปไหนเลยวะ combo หนึ่งลุ้น combo สองเป็นองุ่นไม่มาท่านผู้ชม ไปต่อเลยแล้วกัน combo หนึ่งลุ้น combo สองเออลุ้น combo ที่สามรอเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหจะถึงหนึ่งพันไหมเนี่ย concept ของเราแค่หนึ่งพันนะครับตอนนี้ยังอยู่ที่สามร้อยตะกี้ขึ้นห้าร้อยแล้วเสียคืนนะไปต่อเลยแล้วกันครับผม มา ต้องมาแล้วแหละ combo หนึ่งมาลุ้น combo สองเป็นโล่สวยงาม ลุ้น combo สามเป็นขวานช่องแรกอือหือได้เป็นขวานช่องแรกมีสิทธิ์เป็นสิงโตห้าช่องนะ ไปต่อเลยแล้วกันท่านผู้ชม ยังไปไม่ไปไหนมาไหนเลยท่านผู้ชมโอ้โหไม่เข้าหนึ่งครั้งเอาแล้วไงท่านผู้ชมเหลือสองร้อยละ จากห้าร้อยของเรา ยังไงไม่เข้าสองครั้งซ้อนเอาแล้วไงท่านผู้ชมเหลือร้อยหกสิบ ไม่เข้าสามครั้งซ้อนรู้เรื่องครับท่านผู้ชม โอเค combo หนึ่งตามด้วย combo ที่สองร้อยห้าสิบ โอ้โหเกือบหมดลุ้น combo สามเป็นมงกุฎโอ้โหขนาดมีวายยังไม่เข้าเย็ดลูทำไมไม่เป็นองุ่นวะได้มาสองร้อยยี่สิบห้านะไปต่อเลยแล้วกัน combo หนึ่งมาหนึ่งร้อยองุ่นช่องแรกสวยงามโอเคสองร้อยห้าสิบไปตามด้วย combo ที่สามและ combo ที่สี่ในที่สุด free spin แล้วก็มาท่านผู้ชมลุ้น combo ที่ห้าเป็นโล่สองช่องแรก เออ combo ห้ามาลุ้น combo ที่หกเป็นแจกันหรือโล่โอ้โหแจกันไม่ไปอยู่ช่องสามนะไม่งั้นได้ free spin สิบครั้งแหละโอเคถ้าจากสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยไปถึง ไปถึง ไปถึงหนึ่งพันก็เลิกนะเหลืออีกไม่กี่ร้อยเองเหลืออีก สี่ร้อยกว่าบาทโอเค combo สามมาลุ้นองุ่นช่องสองต่อเลยโอ้โหไม่มาท่านผู้ชม ได้มาห้าร้อยห้าสิบแล้วเหลืออีกสี่ร้อยกว่าบาทนะท่านผู้ชมเหลืออีกสี่ร้อยห้าสิบนะตอนนี้เหลืออีกสี่ครั้ง มาถ้าถึงพันแล้วก็เลิกนะท่านผู้ชมจบ free spin จะเอ้ยนี่เลิกแน่นอนนะครับแบบนี้ก็ดีทีเลิกครับผมก็ได้มาหนึ่งพันแล้วตาม concept ของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับสล็อตโรม่าทุนหนึ่งร้อยของเรา โอเคไหมครับเหลือสองครั้งกำไรมาโอเคโอ้โหน่าจะเป็นโล่ห้าช่องอีกสักรอบนะโอเคตามด้วยขวานลุ้นสิงโตช่องสามโอเคโอ้โหสิงโตไม่มาช่องสามมาสิงโตช่องสามโอ้โหถ้าสิงโตช่องสามจะสวยเลยท่านผู้ชมได้มาพันสามแหละตรงตาม concept ของเราเลยนะครับทุนหนึ่งร้อย ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบสี่ นาทีนะครับก็บวกมาที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสล็อตโรม่าทุนหนึ่งร้อยของเราบวกมา หนึ่งพันสี่ร้อย เอายังไงดีท่านผู้ชมกดต่อเดี๋ยวลองเชิงก่อนสัก เฮ้ยโอ้โหลองเชิงนะผมลองเชิงนะผู้ชมผมลองเชิงเออได้มาพันหกผมขอเป็นร้อยห้าสิบลองเชิงทีแรกก็ว่าจะเลิกแล้วขอร้อยห้าสิบสักนิดนึงท่านผู้ชม เอาสักนิดนึงหน่อย โอเค combo หนึ่งตามด้วย combo ที่สองลุ้น combo ที่สามเป็นขวานช่องที่สามครับท่านผู้ชม โอเค combo สามมาลุ้น combo สี่ครับ combo สี่มาเถอะโอ้โหไม่มาท่านผู้ชมผมลองเชิงเป็นร้อยห้าสิบนะเกือบเข้า free spin ว่ะเอาอีกสักสักตอนนี้ก็บวกมาพันเจ็ดแล้วสักสองทีไป ยังไงไม่เข้าหนึ่งครั้ง โอ้โหเหลือพันห้าว่ะ โอ้ผมว่าเราพอดีกว่านะครับเออเนี่ย โอเคก็บวกมาพันห้าร้อยหกสิบนะครับก็สำหรับสล็อตโรม่าทุนหนึ่งเอ่อทุนหนึ่งร้อยของเราก็บวกมาที่เรียบร้อยนะครับหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ